มาออกมาพร้อมคู่กับเหรียญ UN ที่มีกระแสมาพร้อมๆกันก็คือเหรียญนี้เลยค่ะ เหรียญ ครองราชย์70เนี่ยค่ะ เหรียญกษาปณ์ที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเนื่องในโอกาสการจัดงานเฉลิม ฉลองสิริราชสมบัติครบ 70 ปี วันที่ 9 มิถุนา 2559 โอ้โห สิ้นสุดพระองค์ท่านพอดี 2559 นะคะ เหรียญ70 ครองราชย์เป็นเหรียญเป็นวาระสุดท้ายที่มีเหรียญ50 บาทด้วยนะ อันนี้จะเป็นหน้าชนิดราคา 800 บาท เนี่ยที่เหรียญก็จะเขียนนะเป็นเงินขัดเงานะคะ เหรียญนี้ก็หนักอยู่นะ ฉลองสิริราชสมบัติ 70 ปี 8 มิถุนา 2559 ชนิด ราคา 800 บาท มาดูใบเซอร์กัน เนี่ยค่ะ เก็บเหรียญนะคะ ควรจะเก็บที่มีใบเซอร์ ที่รายการนะคะ ที่ใบเซอร์เนี่ยค่ะ ตามนี้เลย เหรียญกษาปณ์ที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จ พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเนื่องในโอกาสจัดงานฉลองสิริราชครบ 70 ปี วันที่ 5 มิถุนายน 2559 ชนิดราคา 800 บาท โลหะเงิน 92.5 น้ำหนักอ๋อ 22 กรัมค่ะ 22 กรัมก็ประมาณ บาท 2 หลึง เนาะบาท 2 หลึง ไม่เหมือน UN ถ้า UN นี่เขา2 บาทเลยนะ เขาใหญ่กว่า ประเภทขัดเงาจำนวนผลิตเพียง 50,000 เหรียญเท่านั้น จำหน่ายในราคา 1,600 บาท คือส่วนมากเลยเขาจะเป็นจำหน่ายในราคาครึ่งหนึ่งของหน้าเหรียญนะคะ เกินเท่าหนึ่งค่ะ เท่าหนึ่งของหน้าเหรียญ อย่างถ้าหน้าเหรียญเนี่ยมูลค่าหน้าเหรียญคือ 800 บาท ก็ทางกรมก็จะจำหน่ายในราคา 1,600 บาทตอนหลังนะคะ ราคาทองก็เช่นกัน จะจำหน่ายในราคา 2 เท่าของชนิดราคาเหรียญ อย่างเหรียญ800 ก็ 1,600 เนี่ยค่ะ ตรงตัวเหรียญเงินชนิดราคา 150 บาท น้ำหนักเขาเยอะอะค่ะณตอนนี้ราคาเงินขึ้นเยอะมาก เนื้อเงินกับ ราคาหน้าเหรียญเขาต่างกันเยอะค่ะ หน้าเหรียญ150 แต่ถ้าเป็นราคาโลหะก็จะได้ประมาณ ประมาณ500บาทนะคะราคาเนื้อเงินนะคะ น้ำหนักของเงินก็จะได้ประมาณ 400-500 บาทเพราะฉะนั้นคนจะไม่ขายเป็นเหรียญแล้วเดี๋ยวนี้เขาก็จะขายเป็นโลหะเงิน ค่ะอย่างกรณีเหรียญ150 บาทถ้าน้ำหนัก22 กรัมนะคะเงินตอนนี้ก็จะได้อยู่ที่ประมาณ 400 บาท 400-500 บาทใช่ไหมคะราคาเงินแต่ราคาหน้าเหรียญ300 บาทเพราะฉะนั้นเขาไม่ขายตามหน้าเหรียญแล้วนะคะหน้าเหรียญบวกได้ไม่เยอะ บวกได้น้อยถ้าขายเป็นเนื้อเงินจะบวกได้เยอะกว่านะคะเพราะฉะนั้นเขาจึงไปขายเป็นโลหะเงินกันหมดนะคะ จะพูดว่าหลอมก็ไม่ใช่นะคะขายเป็นเนื้อโลหะเงินแล้วกันเนาะไม่เป็นราคาหลอมขายเป็น ชนิดของโลหะไม่ได้ขายเป็น เหรียญค่ะ